สวัสดีครับ ช่องวินเตอร์วินเตอร์ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกนะครับ วันนี้ก็มีข่าวที่เป็นเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ เลขหวยนะครับ ที่ฟังแล้วแม่งโคตรแบบ ตกตะลึงตึงโป๊ะกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นเราเนี่ยคิดดูนะฮะว่าถ้าเราเป็นเจ้ามือหวยเนี่ย เราจะเป็นยังไงครับเขาบอกว่าข่าวนี้เนี่ยมีชาวบ้านกว่าห้าสิบคนนะไปรวมตัวกันที่ที่ริมคลองส่งน้ำแม่ยมอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับเขาบอกว่าชาวบ้านกว่าห้าสิบคนนะเขาแทงหวยเลขสองเจ็ดสองถูกกันทั้งหมู่บ้าน เจ้ามือรับครับแล้วก็ถูกกันทั้งหมู่บ้านน่ะไม่จ่ายอ่ะรวมเป็นเงินทั้งสิ้นประมาณเจ็ดสิบสี่ล้านบาทครับเจ้ามือนี่ถึงกับหนีนะครับวิ่งหนีดิครับบ้าหรือไงเจ็ดสิบสี่ล้านครับแต่ความน่าสนใจก็คือเขาบอกว่าเลขเนี้ยกลุ่มชาวบ้านเนี่ยเขาได้มาจากเจ้าแม่หวยคนดังที่ให้เลขธูปปู่นำโชคให้ถูกมาแล้วเจ็ดงวดงวดนี้เขาให้เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสองเจ็ดนะครับรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาออกห้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสองครับชาวบ้านทั้งหมู่บ้านครับร่วมใจกันแทงเจ็ดสองเจ็ดครับเรียบร้อยครับเจ้ามือก็รับครับเขาบอกว่าเลขนี้เป็นเลขอั้นด้วยนะบางเจ้าก็ไม่รับแต่เจ้านี้รับครับโดนครับโดนไปโดนรวมยอดทั้งหมดอ่ะเจ็ดสิบสี่ล้านบาทอ่ะโอ้วิ่งหนีเลยครับโอ้โหต่อไปเนี่ยเชื่อเลยนะว่าเจ้าแม่คนดังเลขธูปปู่นำโชคเนี่ยแล้วต้องมีคนไปขอเลขเยอะแยะมากมายเลยนะฮะเขาบอกเจ้าแม่คนดังคนหนึ่งนะก็ต้องไปหากันเองครับน่าจะอยู่ในโซนอะไรเนี่ยของจังหวัดแพร่เนี่ยแหละเพราะว่าเขาถูกกันทั้งหมู่บ้านนะครับการเล่นหวยเล่นอะไรอย่างเงี้ยฮะเล่นลอตเตอรี่เนี่ยหนึ่งก็คือชาวบ้านเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่ได้เงินนะเพราะอะไรเพราะเป็นหวยใต้ดินก็มันผิดกฎหมายครับแล้วก็สองก็คือมันถูกกันขนาดนี้ฮะก็มีโอกาสที่เจ้ามือเขาจะหนีครับเขาก็ใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายนี่แหละยังไงก็ไม่จ่ายครับเป็นผมผมก็หนีครับวิ่งอย่างนี้เลยครับแล้วก็ทางที่ดีนะครับไม่เล่นไม่ต้องเล่นดีกว่าพวกการพนันการวัดดวงอะไรเงี้ยแต่ถ้าอยากจะเล่นก็เล่นลอตเตอรี่มันถูกกฎหมายต่อให้คุณถูกเนี่ยคุณก็มีกฎหมายรองรับยังไงก็ได้ตังค์แน่นอนทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยก็เล่นแบบพอประมาณนะครับเล่นแบบอย่าไปเกินตัวครับถึงเวลาลงทุนไปเยอะแล้วไม่ได้ก็มีโอกาสที่เจ้ามือจะหนีอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเล่นเยอะก็เสียเยอะเปลืองเงินนะครับทางที่ดีอย่าไปเล่นมาเลยครับการพนันครับผมแนะนำวันนี้นะครับทีหนึ่งในระบบระบบหวยออนไลน์โตสี่สามสองแหม อันนี้หวยออนไลน์นะครับ ก็ เนี่ยกลายเป็นข่าวดังวันนี้นะครับ เจ็ดสองเจ็ดเป็นเหตุครับถูกทั้งหมู่บ้านเจ้ามือหวยหนีหนี้กว่าเจ็ดสิบสี่ล้านบาทครับโอ้โหหนีจุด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 เลยครับโอ้โหใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับใครคิดเห็นยังไงกับเลขเจ็ดสองเจ็ดหรือว่ารู้จัก เลขปู่ธูปปู่นำโชคอะไรเนี่ยก็พูดคุยกันในคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวออนไลน์ไร้สาระเร็วแรงทะลุนรกด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับคุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนะครับ